ไอดียามมื้อเช้านี่ กระองกระแอม เอารถทุกวันเลย บัดที่นี่ว่าคันคนตกนี่สิขึ้นได้ง่ายอยู่ดอกเพราะมันสูง
ขึ้นมาแล้วน้ำมันขึ้นมาแล้ว
<laughs> แต่ก่อนน่ะมันตกมาน้ำอยู่เลย
เข้ามาเริ่มต้มซาดเด้ เพราะว่าเอาแน่เอาแน่ สิตายน้ำมันสินะ
<laughs> โอ้ยน้ำก็สวย คนก็สวย คนก็สวยขาวสวยมวยจวยเลย น้ำเป็นแห้งดีกระดอนเนาะ น้ำจอน้ำ ปลาป่าแม่บุ้ยสวยงาม
เข้ามาเริ่มต้มซาดเด้ เพราะว่าเอาแน่เอาแน่ สิตายน้ำมันสินะ
เช้าแรงเช้าเย็นเลย เดินเลาะพี่น้อง เขามาทางหลังบ้านเพิ่น เห็นน้ำเพิ่นแห้งกันนะ สมเพิ่นหดดูอยู่ดอก บ้านใกล้กันนี่ละจ้า บ้านใกล้กันบ้านใกล้กัน สะสวยๆสวนผัก สวนผักหอมนะ สมเพิ่นหดดูอยู่ดอก บ้านใกล้กันนี่ละจ้า บ้านใกล้กันบ้านใกล้กัน สะสวยๆ <laughs> โอ้ยน้ำก็สวย คนก็สวย คนก็สวยขาวสวยมวยจวยเลย อยู่สวยๆ โอ้เกิดดีแท้ นะผักมาพี่น้องงามงาม สะอ่อน เตรียมตัวไปใส่บาตรแล้วพี่น้องที่ท่านเพิ่นบ่ ผ่านต้นดอกไม้เหลืองๆสวยๆนี่ล่ะพี่น้อง ไปละเดินตามทาง <laughs> โอ้ยน้ำก็สวย คนก็สวย คนก็สวยขาวสวยมวยจวยเลย
หาเนี่ยมาใส่บาตรไหนเว้ย
ใช่แล้ว อยู่สวยๆ โอ้เกิดดีแท้ เตรียมตัวไปใส่บาตรแล้วพี่น้องที่ท่านเพิ่นบ่ผ่านต้นดอกไม้เหลืองๆสวยๆนี่ล่ะพี่น้อง ไปละเดินตามทาง น้ำเพิ่นแห้งดีกระดอนเนาะ น้ำจอน้ำ ประปาแม่บุ้ยสวยงาม น้ำเพิ่นแห้งดีกระดอนเนาะ น้ำจอน้ำ ประปาแม่บุ้ยสวยงาม มันเศร้านี่บ่ถึงบัดนี้มันลอยขึ้นมาได้อยู่ เลยเลาะเข้ามาเบิ่ง บัดที่นี่เอาอัน เฮ็ดปูนเนาะ <laughs> เฮ็ดปูนเป็นอาบน้ำไหม สระว่ายน้ำไหม น้ำเป็นแห้งดีกระดอนเนาะ น้ำจอน้ำ ประปาแม่บุ้ยสวยงาม นั่นน่ะ สมเพิ่นหดดูอยู่ดอก บ้านใกล้กันนี่ล่ะจ้า บ้านใกล้กันบ้านใกล้กัน สะสวยๆ ชมวิวไปด้วย สวนผัก สวนผักหอม <coughs> นะผักมาพี่น้องงามงาม สะอ่อน รถกระรถให้รถขาดพี่น้องกันบ่ฮอดกันแห้ง
เช้ามาก็รถเย็นมาบางวันก็ขยัน
อ่อนซ้อนน้ำสาเด้โดดเล่นได้เป็นหยัง น้ำเป็นแห้งดีกระดอนเนาะ น้ำจอน้ำ ประปาแม่บุ้ยสวยงาม
มาใส่บาตรไหน
ใช่แล้ว ไร่อ้อย ปลูกใหม่ขึ้นสวยๆเลย <coughs> มันเศร้านี่บ่ถึงบัดนี้มันลอยขึ้นมาได้อยู่ อยู่สวยๆ โอ้เกิดดีแท้ ไอ้ลงเนาะ
เด้บันไดอ่ะ
โอ้นี่ โอ้ป้าดโอ้ยสะอ่อนได้ปะโอ้ยสิได้มาทำคลิปอยู่
เล่นน้ำอีโป่งทำคลิปสิ กระโดดตัวนี้
ว่ายน้ำแม่ ว่ายน้ำตอนเช้า
แม่กินมาลงสองสามรอบเลย
เออ ต้องให้บันได
หาเนี่ยมาใส่บาตรไหน
ใช่แล้ว <coughs> โอ้ยน้ำก็สวย คนก็สวย คนก็สวยขาวสวยมวยจวยเลย บัดที่นี่ว่าขันคนตกนี่สิขึ้นได้ง่ายอยู่ดอกเพราะมันสูง
ขึ้นมาแล้วน้ำมันขึ้นมาแล้ว
<laughs> แต่ก่อนน่ะมันตกมาน้ำอยู่เลย <laughs> โอ้ยน้ำก็สวย คนก็สวย คนก็สวยขาวสวยมวยจวยเลย นะผักมาพี่น้องงามงาม สะอ่อน
โอ้ย ยังทรมานปลูกนะ ยังใส่บาตรอยู่โอ้ย สาวกับลูกมา
เตรียมตัวไปใช้บาตรแล้วพี่น้องที่ท่านเพิ่นบ่ ผ่านต้นดอกไม้เหลืองๆสวยๆนี่ล่ะพี่น้อง ไปละเดินตามทาง เตรียมตัวไปใช้บาตรแล้วพี่น้องที่ท่านเพิ่นบ่ผ่านต้นดอกไม้เหลืองๆสวยๆนี่ล่ะพี่น้อง ไปละเดินตามทาง อยู่สวยๆ โอ้เกิดดีแท้ เตรียมตัวไปใส่บาตรแล้วพี่น้องที่ท่านเพิ่นบ่ ผ่านต้นดอกไม้เหลืองๆสวยๆนี่แหละพี่น้อง ไปละเดินตามทาง ว่ายน้ำแม่ ว่ายน้ำต้นเจ้า
ยายกินมาลงสองสามรอบเลย
เออ ต้องให้บันไดรถกระรถให้รถขาดที่พี่น้องกันบ่ฮอดกันแห้ง
เช้ามาก็รถเย็นมาบางวันก็ขยัน
อ่อนซ้อนน้ำสาเด้โดดเล่นได้เป็นหยัง ก็เลยเลาะเข้ามาเบิ่ง มันเศร้านี่บ่ถึงบัดนี้มันลอยขึ้นมาได้อยู่ เลยเลาะเข้ามาเบิ่ง ไปด้วย ดูสวยๆ <laughs> โอ้ยน้ำก็สวย คนก็สวย คนก็สวยขาว